ขอสวัสดีนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ประชาชนทั่วไปที่สนใจนะครับ วันนี้เรามาติวกันต่อนะครับ ในส่วนของวิชาพุทธประวัติ พุทธประวัติของธรรมศึกษานะครับ เรามาดูเลยนะครับ พุทธประวัติก็คือประวัติของพระพุทธเจ้าเนาะ ประวัติของพระพุทธเจ้า คำถามข้อที่หนึ่งถามว่า อนุพุทธประวัติ ว่าในเรื่องว่าด้วยประวัติของใครโอ้อนุแปลว่า ตรัสรู้แปลว่าตามเนาะ อนุแปลว่าตามพุทธะก็พระพุทธเจ้า ก็คือ ผู้ตรัสรู้ตามนะประวัติผู้ตรัสรู้ตามใครล่ะ พุทธเจ้าไม่ใช่ปัจเจกไม่ใช่ ก็ต้องตอบอริยสาวกนะครับนะตอบอริยสาวก ข้อต่อไปสาวกรูปใด ไม่มีประวัติในอนุประวัติรูปใดครับ มีพระสารีบุตรมีพระนางเขมามีคนที่ไม่มีคือพระ เทวทัตนะครับ ข้อต่อไป พระนางสิริมหามายาทรงพระสุบินนิมิตเห็นสัตว์มงคลชนิดใด โคเผือกม้าเผือกช้างเผือกลิงเผือกตอบช้างช้างเผือกนะ ข้อที่ 4พระนางสิริมหามายาประสูติพระโอรสณสถานที่ใด สารวันไม่ใช่เวฬุวัน ไม่ใช่นันทวันไม่ใช่ต้อง สนามมวยครับลุมพินีวันนะครับ ไม่ใช่สนามมวยนะ <laughs> เป็นลุมพินีวันนะครับป่าลุมพินี ข้อ 5 เจ้าชายสิทธัตถะทรงเห็น คนแก่คนเจ็บคนตายแล้วมีพระทัยยังไงครับประทับใจไม่สงสารไม่แปลกใจไม่ทรงสลดนะสลดพระทัยหรือสลดใจนะครับ ข้อ 6 พระยาวสวัตตีมารห้ามเจ้าชายสิทธัตถะไม่ให้ทำสิ่งใด ศึกษาไม่ใช่ ครองเรือนไม่ใช่ครองราชย์ออกบวช ประพาสอุทยานโอ้ข้อนี้ตอบคอควายนะครับออกบวชห้ามไม่ให้ออกบวชนะ ข้อที่ 7 สิ่งใดที่เจ้าชายสิทธัตถะใช้ตัดพระโมลี พระเกศโมลี ก็คืออะไรครับใช้พระขันเนาะ ใช้พระขัน ข้อ 8 การทรมานกายตนให้ลำบากเรียกว่าอะไร กาละไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องตอบทุกขกิริยานะครับการทรมานตัวเองให้ลำบากนะทุกขกิริยา เนี่ยทุก แปลว่าชั่วหรือว่าลำบากเนาะ เขาเรียกว่าทุกขละมาจากการกระทำที่ยากทำได้ยาก ข้อ 9 อาหารชนิดใดที่นางสุชาดาถวายพระมหาบุรุษ ขนมงาขนมกุมมาศข้าวสาลีตอบข้าวมธุปายาสนะครับ ข้อ 10 พระมหาบุรุษตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าใต้ต้นไม้ใด อ้าวอันนี้ต้องตอบได้นะ ต้นโพนะครับ หลังจากตรัสรู้พระพุทธเจ้าประกาศพระศาสนาอยู่กี่ปี กี่ปีครับ ตรัสรู้ตอนอายุ 35 จนถึง 80 ปรินิพพานบวกลบกันแล้วก็ 45 ใช่ไหม45 ปี นะครับ ข้อ 12 พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานณเมืองใด อันนี้ตอบเลยครับง่ายๆ เมืองกุสินารา น่าจะได้กันทุกคนนะ 13 พระอัญญาโกณฑัญญะเกิดในวรรณะใด ท่านเคยเป็นพราหมณ์มาก่อนก็ต้องตอบว่าเป็น วรรณพราหมณ์ 14 ก่อนบวชพระอัญญาโกณฑัญญะมีความเชี่ยวชาญในศาสตร์ใด เป็นพราหมณ์ก็ต้องโหราศาสตร์ตัว ใช่ไหมล่ะ ตอบโหราศาสตร์ 15 สาวกใดออกบวชตามพระมหาบุรุษ เพราะมั่นใจว่าในคำทำนายของตน คนที่ไปทำนายเป็นอย่างเดียวก็คือท่านโกณฑัญญพราหมณ์ก็ต้องตอบเป็น พระอัญญาโกณฑัญญะมั่นใจมากนะ ข้อ 16 พระอัญญาโกณฑัญญะได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้เลิศในด้านใด ท่านเป็นผู้เลิศในด้านของรัตตัญญูแปลว่ารู้ราตรีนานก็หมายความว่าบวชก่อนเพื่อนนะเป็นปฐมสาวกด้วยนะครับ 17 พระรุเวลกัสสปะเคยเป็นนักบวชลัทธิใด นิครนดาบทชฎิลปริพาชก ท่านเคยเป็นชฎิลนะเคยได้ยินเนาะชฎิลสามพี่น้อง มีท่านอุรุเวลกัสสปะนาทีกัสสปะ แล้วก็ท่านขยากัสสปะใช่ไหมสามพี่น้อง พระอุรุเวลกัสสปะเคยถือลัทธิบูชาสิ่งใด เทพเจ้าไม่ใช่ นาคไม่ใช่ ผีไม่ใช่ ต้อง บูชาไฟนะครับนะ19 พระอุรุเวลกัสสปะเป็นที่นับถือของชาวเมืองใด เมืองไหน ท่านอยู่เมืองเดียวกันกับพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารอยู่เมืองใดครับ ราชคฤห์ นะ อาทิตตปริยสูตรเป็นเทศนาเรื่องอะไรครับ ไฟใช่ไหมนะถูกต้องนะไฟเป็นของร้อน นะ มีอะไรบ้างอะราคะคิโทสัคคิโมหคินะ21นะสาวกกลุ่มใดสำเร็จเป็นพระอรหันต์เพราะฟังอธิตตปริยสูตรเอ้า อธิตตปริยสูตรทรงแสดงแก่ชฎิลสามพี่น้องนะครับนี่ก็ต้องตอบชฎิลสามพี่น้อง22สาวกองค์ใดเป็นกำลังสำคัญช่วยพระพุทธศาสนาในการในเมืองราชคฤห์ เมืองราชคฤห์ก็ต้องเป็นใครครับก็ต้องเป็นท่านอุรุเวลกัสสปะเพราะท่านอยู่เมืองราชคฤห์นี่23พระอุรุเวลกัสสปะได้รับยกย่องว่าเป็นผู้เลิศด้านใดครับโอ้โหท่านมีบริวารตั้ง500มีบริวารคือมีลูกน้องอ่ะ ก่อนบวชมีลูกน้องตั้ง500คนครับก็ เลิศเรื่องของมีบริวารมากนะครับ พระสารีบุตรมีนามเดิมว่าอย่างไรนามเดิมครับชื่อเดิมท่านคือ อุปติสสะ ส่วนโกริตะนี่เป็นชื่อเดิมของพระมหาโมคคัลลานะเนาะ พระสารีบุตรเกิดในวรรณะใดครับข้อ 25 โอ้โหท่านก็ต้องเป็นวรรณพราหมณ์นะครับพระสารีบุตรเป็นวรรณพราหมณ์นะ อ้าวต่อไป ข้อ 26 มารดาของพระอุติสามานพมีชื่อว่าอะไรครับ พอบวชแล้วชื่อสารีบุตร ก็ต้องเป็นนางสารี นะครับ ก่อนบวชพระสารีบุตรมีเพื่อนสนิทชื่อว่าอะไรครับโอ้โหต้องตอบได้นะ ใครตอบประวัติศาสตร์นี่ตีเลยนะต้องตอบเพื่อนสนิทชื่อ โกลิตะนะต่อมาก็คือพระมหาโมคคัลลานะ พระสารีบุตรได้ดวงตาเห็นธรรมเพราะฟังธรรมจากใคร จากใครครับ ท่านไปเห็นท่านอัสสชิเดินบิณฑบาตใช่ไหม เดินสำรวมนะ ก็เลยฟังธรรมจากพระอัสสชิ พระสารีบุตรได้กี่วันจึงเสด็จเป็นพระอรหันต์กี่วันครับบวชมา ถ้า7วันเนี่ยเป็นเรื่อง พระโมคคัลลานะ7วันส่วนพระสารีบุตรนี้15วันนะครับ พระสารีบุตรได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้เลิศในด้านใด ด้านใดครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก มีปัญญามากนะ ส่วนรู้ราตรีนานนี่คือให้ใครครับพระอัญญาโกณฑัญญะ มีฤทธิ์มากพระมหาโมคคัลลานะมีบริวารมากพระอุรุเวลกัสสปะใช่ไหม พระสารีบุตรนิพพานที่ใด ห้องครัวไม่ใช่รับแขกไม่ใช่ ที่เกิด ระเบียงบ้านตอบห้องที่เกิดนะห้องที่ท่านเกิดนะครับ ข้อ32โกริตะเป็นชื่อเดิมของแน่ตอบเลยครับพระโมคคัลลานะ ชื่อเดิมของพระโมคคัลลานะ โกริตามานพเป็นชนชาวเมืองใดครับ ก็ต้องตอบว่าเป็นเมือง ราชคฤห์นะอยู่ราชคฤห์นะโกริตะเนี่ย โกริตามานพเกิดในวรรณะใดโอ้โหก็ต้องตอบว่าเป็นวรรณพราหมณ์นะครับเป็นพราหมณ์มาก่อน โกริตามานพออกบวชทำไมมีแต่โกริตะ บวชพร้อมกันครับก็ต้องเพื่อนกันสิก็คืออุปติสสมานพนะ ออกบวชพร้อมกัน โกริตะมานพออกบวชเพื่อหวังสิ่งใดเป็นเจ้าลัทธิก็ไม่ใช่มีฤทธิ์ก็ไม่ใช่มีชื่อเสียงก็ไม่ใช่ตอบเพื่อดับทุกข์นะครับ พระสาวกองค์ใดที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่ามีฤทธิ์มากเอ้าใครล่ะเมื่อกี้ บอกไปแล้ว มีฤทธิ์มากก็ต้องเป็นพระโมคคัลลานะ ภิกษุณีรูปใดมีความเกี่ยวพันกับพระญาติกับพระพุทธเจ้าใครครับ ก็ต้องเป็นพระประชาบดีโคตมีใช่ไหม เป็นพระนาง เป็นแม่เลี้ยง ภิกษุณีรูปใดในรูปแรกในพุทธศาสนาคือ ก็ต้องเป็นพระนางประชาบดีโคตมี รูปแรกนะบวชก่อนเพื่อนเลย พระมหาประชาบดีโคตมีเถรีสำเร็จพระอรหันต์เพราะฟังธรรมจากใคร โอ้นี่ชัดเจนจากพระพุทธเจ้า นะครับ พระเขมาเถรีเคยเป็นพระมเหสีของกษัตริย์องค์ใด อันนี้ของพระเจ้าพิมพิสารนะครับ พระเขมาเถรีรับยกย่องว่าเป็นผู้เลิศด้านใดครับ โอ้เขมาท่านเป็นผู้ที่มีปัญญามากนะครับ คู่กับพระสารีบุตรเนาะ ผู้ประกาศตนว่าเป็นพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราตรงกับข้อใด อันนี้ต้องตอบว่า พุทธมามกะนะครับ วันจตุรงคสันนิบาตตรงกับข้อใด วันที่มีการสันนิบาตประชุมกันครบองค์4ใช่ไหม ภิกษุมารวมกัน 1,250 รูปนะเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงอะไรพวกนั้นก็คือวันมาฆบูชาวันเพ็ญเดือน3นะครับ วันวิสาขะคือวันอะไรครับประสูติตรัสรู้นิพพาน อันนี้วันถวายพระเพลิง อันนี้วันอะไรครับนี่ วันแสดงปฐมเทศนาอาสาฬหบูชาก่อนเข้าพรรษาเนาะ ตรัสรู้เอ้าข้อที่45ตอบอะไรครับตรัสรู้ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานก็ต้องเป็นวันวิสาขบูชา ประโยชน์ของศาสนพิธี มี พิธีเรียบร้อยถูกไหมถูกต้องเพิ่มพูนศรัทธาใช่ รักษาวัฒนธรรมใช่ตอบครับถูกทุกข้อ ข้อใดเป็นส่วน ประกอบพิธีสวดพระอภิธรรมศพ ขันน้ำมนต์ใช่ไหม อันนี้น่าจะเจริญพุทธมนต์นะเจริญพุทธมนต์นะเนี่ย เทียนน้ำมนต์ ต้องเจริญพุทธมนต์นะยาคาเอาไว้ประพรมพุทธมนต์เนาะ มันก็ต่อเครื่องทองน้อยครับ เครื่องสักการะบูชาที่ผู้ศาสนิกชนรู้จักกันดีมี3อย่างคืออะไรครับ สักการะบูชาเครื่องบูชาอะไรครับ ธูปเทียนใช่แต่น้ำมนต์ไม่ใช่ ธูปเทียนดอกไม้อ้าวใช่ครับนี่ธูปเทียนดอกไม้ อันนี้ไม่ใช่ ต่อไปคำว่าอัญชลีมีความหมายว่าอย่างไร อัญชลีแปลว่าประนมมือ วันทานั้นหรือคือการไหว้สองอย่างต้องทำโดยตั้งใจ อภิวาทนั้นไซคือก้มกราบวันทาอัญชลีแปลว่าประนมมือเนาะ ข้อที่50อาราธนาพระปริตเพื่อให้พระสงฆ์ทำอะไรพระปริตก็ต้องเจริญพุทธมนต์ตัวมีไหมเจริญพุทธมนต์แสดงธรรม เอ้าผิดเลยต้องเจริญพุทธมนต์นะ อ่ะ EP นี้ก็พอแค่นี้ครับก็ลองทบทวนดูนะดูแล้วง่ายเนาะ ง่ายง่ายพวกเราก็ทบทวนดูนะครับ โอเควิชาพุทธประวัติสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะเดี๋ยว วันต่อไปก็ มาทบทวนกันอีกเรื่อยๆนะครับโอเคครับสวัสดีครับ